สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Five Nights at Freddy's สาม นะครับ ไปลุยกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ก็ถ้าทุกคนเห็นว่าถึงคืนที่สองแล้ว อันนั้นผมเข้าไป survey นะฮะ จริงๆไม่ได้ survey หรอกก็อัดนั่นแหละ แต่พอดีอัดมาแล้วเสียงมีปัญหานะฮะก็เล่นใหม่แล้วกันไม่เป็นไรคืนแรกจริงๆก็เรียกว่าไม่มีอะไรเลยอะผมเข้าไปนั่งเปิดกล้องเล่นไม่รู้คืนแรกรอบนี้จะต่างกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะมารอดูกัน เราจะไม่ฟังเสียงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็เท่าที่ไปเล่นดูนะฮะระบบแบตเตอรี่ของเกมนี้ก็โดนตัดไปนะทั้งที่ภาคหนึ่งภาคสองมีนะภาคสามโดนตัดทิ้งไป อย่าง เพื่อความสนุกของการเล่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เป็นการใช้กล้องมากขึ้นเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองที่ท่านเล่นกันไปหลายไปหลายๆคืนแล้วเนี่ย กล้องจะแบบโคตรของโคตรของโคตรไร้ประโยชน์คือเราแทบจะไม่ดูกล้องเลยเราดูกล้องบางห้องเดียวด้วยซ้ำบางครั้งนะฮะ อันนี้ผมกำลังดูไล่นะฮะว่าจะมีอะไรเพราะว่าตอนคืนแรกรอบแรกที่ผมเล่นนะฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีอะไรไม่มีการปรากฏตัวของสิ่งใดไม่มีการมาของอะไรเลยฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืนแรกเนี่ยมันปล่อยไก่หรือเปล่า จะมาลองดูกันนะฮะ ว่ารอบนี้ผมจะทำได้ดีหรือเปล่า ตีหนึ่งนะฮะ โอเค ผมยังไม่เห็นตัวอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเห็นแล้ววะแต่ผมไม่สังเกต ไม่เห็นนะ ถ้าเห็นอย่างน้อยมันจะสะดุดตานิดนึงครับผมว่าผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อืมคือตีสองแล้วนะฮะดูดูหรือจะปล่อยไก่เหมือนรอบแรกที่ผมเล่นหรือเปล่า อืม ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลย อ๋อเสียงนี้เอาไว้ล่อนะฮะเสียงบอลลูนแมนจากภาคสองนะฮะเอาไว้ล่อคุณหมีฮะเป็นตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีเป็นตัวเดียวในเกมภาคนี้นะที่ฆ่าเราได้ ตัวอื่นจะเป็นการทำให้กล้องเสีย เสียงเสียท่อระบายอากาศเสียนะฮะซึ่งเราจะทำให้เราต้องไปนั่งรีบูตนะฮะ ตีสามแล้วนะฮะเริ่มเสียวแล้วฮะแต่ไม่มีเสียงซาวอะไรเลยนะไม่ใช่ว่าเพราะผมปิดอะไรนะ ซึ่งจะทำให้เราทำให้ห้องที่เราอยู่เนี่ย เกิดเสียงดังนะเป็นการล่อ ไอตัวหมีมาหาเราเท่าที่ผมเข้าใจในการเล่นคืนแรกรอบแรกนะฮะ ถามว่าคืนสองผมได้เล่นไหมผมได้เล่นปุ๊บรอบเดียวผมตายผมเลิกเลย <laughs> มันค่อนข้างคืนสองค่อนข้างโหดนะฮะผมว่าเพราะคืนสองโหดมันเลยต้องปล่อยไก่หรือเปล่าฮะ ผมก็ไม่แน่ใจในณจุดนี้นะฮะ บอกตรงผมไม่เห็นอะไรเลยอะ คืนแรกอะ เหมือนให้เรามานั่งลองกล้อง ลองดูว่าเออมีห้องอะไรบ้าง หรือมันอยู่ในท่อระบายอากาศปะ ก็ไม่มีนะ โอ้ท่อระบายอากาศนี่ก็โคตรน่ากลัวเลย อืม เท่าที่ดูก็เหมือนจะเป็นร้านพิซซ่าเหมือนเดิมอะฮะ ตีสี่แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเลย อ่า เดี๋ยวเหมือนเห็นขาใครวะ จะกดปิดกล้องก็ไปกดอันนี้ซะงั้น ไม่มีอะไรอะตีห้าแล้วฮะ รู้สึกคืนแรก ก็คงจะผ่านไปชิวๆแบบนี้ฮะ ช่างต่างกับ Five Nights at Freddy's หนึ่งและสองจริงๆครับ ก็คืนแรกมันก็เล่นเราเลยฮะ สำหรับ Five Nights at Freddy's สาม ไม่เล่นงานเราเลยฮะ อย่าว่าแต่เล่นงานนะ มันไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยฮะ เราคงจะผ่านคืนแรกไปอย่างเงี้ยฟังผมบ่นไปแล้วกันนะฮะ ใครแม่งตกแต่งร้านอย่างนี้วะ ที่สำคัญทำไมกูถึงมารับจ็อบมานั่งเวรดึก <laughs> อีกรอบเนี่ย เป็นอะไรที่บัดซบจริงๆ อ่า ผ่านไปอย่างง่ายดายนะฮะ อ๋อ ผ่านกันไปแบบบ่นๆฮะ เล่นไปบ่นไปนะฮะ รายการนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าเกมเสียนะฮะ มันเป็น อ่า รูปแบบของเกมอยู่แล้ว อันนี้คือมันจะให้เราเดินผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ มันบอกให้ตามไปนะฮะ ก็ต้องตามมันไปฮะ อันนี้ผมก็มาเดินแล้วรอบนึงในการเล่นรอบแรกคืนแรกนะฮะ ซึ่งเมื่อเราขึ้นไปมันจะขึ้น error ว่า เอ้ย เราเข้าไปไม่ได้นะ ปึ๊บ พอเราเดินลงมานะฮะ ก็จะมีตัวสารเลวมาฆ่าเราม่วงๆนี้ตัวนี้ไม่เคยปรากฏตัวในภาคหนึ่งและภาคสองนะฮะ ผมน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะหัวมันไม่ได้เป็นรูปสัตว์เลย หัวมันดูมันจะเป็นคนมากกว่านะฮะ มา เล่นกันต่อในคืนที่สอง คืนนี้สนุกเลยฮะ คืนนี้ได้สนุกแน่ฮะ ผมโคตรรับประกันเลย เพราะมันจะท้าโถมคุณตั้งแต่รอบแรกๆเลย คืนนี้ต้องตาดีสักนิดนึงนะฮะ นะฮะ กล้องเริ่มเสียนะฮะ มันเริ่มมาหาเราแล้วฮะ ต้องพยายามมองด้วยฮะ อย่ามองแต่กล้องมองข้างนอกด้วย เพราะว่า มันอาจจะมาหาเราแบบไม่รู้ตัว หรือเปล่า หรือเปล่า เฮ้ยผมไม่เห็นใครเว้ย ต้องตาดีๆนิดนึงนะฮะ ห้องกลางห้องหมายเลขห้าจะเป็นห้องที่เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะ ของการดึงดูดนะฮะ เพราะว่า รอบๆจะเป็น มันจะถ้ากดห้องนี้เนี่ย พอวิดีโอ error เป็นสัญญาณที่โคตรจะดีเลยฮะ ว่ากูจะฆ่ามึงแล้วนะ ถ้าซาวมานี่ชัวร์เลยฮะ ตอนนี้ซาวยังไม่มานะฮะ มาแต่วิดีโอเสีย ไอ audio เสีย ปึ๊บ ผมยังไม่เห็นใครเลยว่ะ เริ่มเสียวแล้วเนี่ย เสียงเพลงซาวมาแล้วซาวมาแล้วถ้าใครได้ยินนะซาวมันมาแล้วนะฮะ ตัวมันยังไม่มานะฮะ ผมยังไม่เห็นตัวมันนะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกคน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 ลุกลุกนิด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 แล้วนะเนี่ย เออเยี่ยม เยี่ยมจริงๆ คาเมราเสียนะฮะ การที่เรามานั่ง reboot นี่มันเป็นยิ่งกว่าถ่านไฟฉายของไอ้แบตเตอรี่ของภาคหนึ่งภาคสองอีกนะ คือมันทำเราตายได้เลยอ่ะ คือเราเล่นเกมลิงชิงบอลดึงดึงดึงพี่หมีอยู่ดีๆเนี่ย อยู่ดีพี่แกก็แบบฮะ วิดีโอ error แล้วกูก็โดนแดกกูว่าแล้วไง สวัสดี ตาย กูตาย ตายแต่ตีหนึ่งนี่แหละคืนที่สองนี่ ให้มันได้อย่างนี้ หันมา รอดไหม รอดได้ไงวะ โอ้โห กูเพิ่งซ่อม เสียอีกแล้ว นั่นบอลลูนแมนใช่ไหม <laughs> โอ้โหกำลังพยายามมองหาพี่หมีบอลลูนแมนมาก่อนเลยฮะ เนี่ยแหละฮะ มันจะพยายามทำให้เราแล้วเอานี่กดห้องที่หกนี่มันไม่มาแดกกูใกล้เลยเนี่ย เอาชิบหายแล้วไงฮะพี่น้องชาวไทย เอานี่กูกดไกลเนี่ยโดนใครไม่โอ้โหโอ้โห มามองห้องข้างๆ เร็วๆ เร็วๆ มาเร็วเลยเฮ้ยเหี้ยฆ่ากูเลยสิ <laughs> โอ้แม่งวิ่งตัดกล้องแบบโหดร้ายจริงเสือก ผมอะไปกดห้องไกลแล้ว แล้วทีนี้มันมาอยู่ข้างแล้วกดล่อไม่ได้แล้วไง มา คืนที่สองนะฮะ รอบที่สองกัน ผมไม่แปลกใจเลยว่าคืนแรกมันไม่มีห่าอะไร เพราะคืนที่สองแม่งยาก ยากชี้ๆอะฮะ มา พยายามมองนะฮะ ว่ามันอยู่ตรงไหน เอ่อผมพยายามมองอยู่นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวมันไปอยู่ห้องที่ผมล่อไป อันนี้ผมพยายามล่อมาอยู่ตรงกลางนะฮะ เพื่อว่ามัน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 มาแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไปล่อไปห้องสิบล่อไปห้องสิบ มันไปอยู่ห้องห้องเก้าไม่อยู่แล้วฮะ มันอยู่ห้องสิบมันอยู่ห้องสิบมันอยู่ห้องสิบ มันอยู่ห้องสิบมันอยู่ห้องสิบ แต่ที่สำคัญคือเนี่ย พอเราล่อมันยิงชิมบอลเก้าสิบเก้าสิบใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้ก็คือ มันจะเนี่ยนะพอวิดีโอเริ่ม error แล้วเรา มันจะหลุดมือเราไปฮะ อยู่ไหนแล้วจ้า โอ้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ห้องแปด ชิบหายฮะ ล่อนไปล่อนไป มันอยู่ห้องแปดฮะ ไม่อยู่แล้วฮะ มันไม่อยู่ห้องแปดแล้ว มันไปอยู่ห้องไหน เฮ้ยมันไปอยู่ห้องไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ห้องไหนวะ อ๋อเยี่ยมยุทธจริงๆ audio เสีย เฮ้ยคาเมล่าเสีย เพิ่งตีหนึ่งเองนะเนี่ย อ๋อซาวมาแล้วมึงอยู่ข้างๆห้องกูแล้วใช่ไหม อือหือไม่แอบตาน้อยกูด้วย เดี๋ยว มาแอบตาน้อยเหรอจ๊ะ โอ้โห กูตาย อือหือฆ่ากูเลย โหมันมาได้จังหวะจริงพอผมกดเรียกปุ๊บมันอยู่ข้างห้องเลยลุงนี้ต้องส่องก่อนแล้วค่อยกดดีกว่า โอ้แม่เจ้า โคตรยากเลย คืนที่สองรอบที่สามฮะ เกมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้ ทำร้ายจิตใจคนเล่นจริงๆเลย กดไปก่อนนะกดไปก่อนเออพอเดิมออเดิร์ฟฮะ ต้องพยายามหามันให้เจอให้เร็วที่สุดนะฮะ มาอย่างว่า มันไม่น่ามาเร็วนะคืนที่สองมันจะจะมาจากระยะไกลนะผมเห็นมันแล้วฮะมันอยู่ห้องที่ห้า เราจะล่อมันไปห้องที่เก้านะฮะโดยการล่อไปห้องที่แปดก่อนถ้าล่อไปไกลไปมันจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ เร็วเร็วเร็วรอกดอยู่เนี่ยเอออะไร โอเคนะฮะไม่มีอะไร ตอนนี้มันไปอยู่ห้องที่แปดแล้วฮะเราจะร่อมไปอยู่ห้องที่สิบกัน โอเคนะฮะได้กดก่อนก่อนที่ audio จะเสียนะฮะไม่รู้จะได้ผลอะไรหรือเปล่านะฮะ ทำให้ผมขนลุกกันอีกทีหนึ่งฮะ มันเหมือนเกมวัดใจยังไงไม่รู้นะฮะเกมนี้ อยู่ไหนแล้ววะ ไม่รู้อ่ะมึงต้องอยู่ข้างห้องกูแน่เลยกูกดไว้ก่อนเอ้ยแต่ถ้ามันไม่อยู่ข้างห้องมันก็มาหามาหาผมเลยดิ ถูกต้องปะ ใช่ไหม อ๋อชัดเจนมึงมาแล้วใช่ไหม ไม่รู้อะล่อมห้องนี้อะ กูรู้ว่ามึงอยู่ใกล้กูละ โอ้เชี่ยมึงอยู่ใกล้กูหรือมึงอยู่ข้างๆกู <laughs> เฮ้ยอะไรวะหูยากนะเนี่ย โห เล่นแบบงงๆ ลุยกันต่อฮะคืนที่สองรอบที่สี่ ผมเข้าใจว่าคนดูคงกำลังเบื่อว่าไอ้ห่าแม่งตายบ่อยเหลือเกินคุณต้องมาลองเล่นเองฮะเพราะแม่งยากจริงอะไรจริง พอเสียจังหวะในการรีบูตนี่ทำให้เกมลิงชินบอลมันยากขึ้นผมว่าตอนนั้นมันต้อง มาทางท่อแน่ๆเลยผมปิดท่อไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ลืมลืมดูท่อโอ้ยมันอยู่ห้องเก้ามันอยู่ห้องเก้ามันอยู่ห้องเก้า ต้องล่อไปห้องแปดไม่ต้องล่อไปห้องสิบ มาอย่างจ้า เฮ้ยผมล่อมันไปห้องสิบไปไหมวะ อ๋อเชี่ยล่อมาห้องนี้ก่อน พอกล้องไม่ชัดเนี่ยมันก็ทำให้เรามองเห็นมันยากขึ้นนะฮะ มาแล้วเหรอ กูเสียการล่อไปแล้วนะ ถ้ามึงมานี่กูตายเลยนะเนี่ย ตีหนึ่งเองนะเนี่ย โอ้มันอยู่ห้องอันนี้พอดีนี่ไงอยู่ตรงมุมเลยเนี่ย โอ้เร็วๆเพื่อนเร็วๆ เออแหละ ไปไหมฮะไปตามคำเชิญไหมโอ้มันไปตามคำเชิญเว้ย ปึ๊บโอ้กดแล้วฮะกดแล้วกดแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วแน่ๆฮะ โอ้โหมันไปจริงๆด้วยเว้ย ล่อมันไปอีกห้องนึงล่อไปอีกห้องเออนั่นแหละ หันซ้ายหันขวาฮะระวัง อ๋อ shit เนี่ยแหละฮะผมจะตายเพราะว่าคาเมล่าเจ๊งเนี่ยแหละฮะแต่ผมน่าจะกดเสียงล่อก่อนว่ะ มันมาแล้วแน่ๆเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ผมเสียกดเสียงไปแล้วด้วย เพิ่งตีหนึ่งเองนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีอะไรเสียโอ้โหกล้องเสีย ท่อระบายน้ำเสียไม่ใช่ท่อระบายน้ำท่อ อ่าท่อระบายอากาศ ตอนนี้ผมขาดการติดต่อของอุ้ยลองมาห้องนี้แหละ ไม่มานะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ห้องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเว้ย อยู่ห้องไหนวะ โอ้เห็นแล้วเห็นแขนเห็นแขน เร็ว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 กล้องอย่าเพิ่งเสียเออล่อมันไปห้องไกลก่อนนะ เออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ล่อไปห้องแปดล่อไปห้องแปดเออ เราเล่นอย่างเชี่ยวชาญชำนาญช่ำชองฉับไวนะฮะอันนี้ยังไม่มีตัวอื่นมาแทรกแซงเลยนะฮะ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้เห็นแล้วฮะมันอยู่ห้องนั้นนะ เอาละฮะเราได้ล่อมันไปห้องเก้าก่อนนะฮะซื้อเวลาเพื่อทำให้ audio เรา reboot audio เราก่อนนะฮะ โอ้ตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นเลย อู้เต็มหน้าเต็มหน้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไปไหนแล้วล่ะพี่ ชิบหายแล้วผมทำมันหลุดละ ชิบหายแล้วตอนนี้น่ากลัวสุดแล้ว จ้าเอ๋ เฮ้ยเหมือนผมเห็นหรือเปล่าวะ ยังยังฮะยัง เดี๋ยวผมยังไม่อยากเสียการกด ผมต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคเมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ห้องอันห้องที่เรากดเสียงตะกี้นะจะไม่ได้เรียกหมายเลขอะไร ตอนนี้คาเมล่าเสียนะตีสาม เป็นการสู้แบบเหมือนแลกหมัดมวยแล้วตอนนี้ ซบ เสียสองอันเลย reboot ออเลยฮะ ตีสี่แล้ว หรือผมจะผ่านคืนที่สองไปได้ ไม่น่าผ่านว่ะ จริงๆ reboot สองอันอย่างนี้ตายลูกเดียวเลยอ่ะ ผมเชื่อว่ามันมาอยู่ห้องนี้แล้ว โอ้ยเชี่ย เสียการล่อไปแล้วฮะ มายังวะ ผมล่อมันก่อนฮะ ผมล่อมันก่อน คืนที่สองแม่งโหดสัตว์จริงๆ มันแบบเกมชกมวยเลยอ่ะ ผมล่อไปห้องห้า ดูซิมันไปไหม ตีสี่นะฮะ ตีสี่ เอาละฮะ ผมเสีย ผมเสียการล่อไปแล้ว ตีห้าแล้วฮะ
Hello.
โอ้ยได้กดครั้งสุดท้ายก่อน audio เสีย reboot เร็วๆเพื่อนตีห้าแล้วเราจะผ่านคืนที่สองแล้วเพื่อน ตอนนี้มันหลุดมือผมไปแล้วฮะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนฮะล่อมันข้างห้องน่ะดีที่สุดแล้วฮะ ถ้ามันหลุดมือเรานะฮะ เอ๊ะมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยหรือเปล่า หรือผมคิดไปเอง
Hello.
ไม่นะฮะ ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่หมี เราคุยกันได้
Hi.
มีอะไรเราคุยกันได้ฮะพี่หมี มีอะไรเราคุยกันได้ เราใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะพี่ พี่ยังอยู่ห้องนั้นอีกเหรอพี่
Hello.
เอาละฮะ เสียงมาแล้วฮะ มันหลุดไปตรงไหนแล้ว ผมยังเห็นมันอยู่ที่เดิมเลย โอ้ผ่านคืนที่สองไปได้ด้วยเว้ย สุดยอดจริงๆฮะ ไม่น่าเชื่อเลยฮะท่านผู้ชม โอ้สู้กันแบบเหมือนแลกหมัด แลกกันต่อยเลยตะกี้นี้ ให้กูเดินเล่นอีกแล้วใช่ไหม เอาตัวที่สองตัวแรกตายแล้วนะ กูยังต้องไปตายเดียวกับไอตัวตะกี้เหรอ ไปโดนตัวอะไรฆ่าก็ไม่รู้อ่ะ หมีปลอมฮะ หมีปลอม หมีจีนแดงนะฮะ เดินช้ามากเลยอ่ะ โหซากหมี กูไม่ตามแล้วกัน กูไปทางอื่น มันก็ตันอยู่ดีวะ มันก็ไปไม่ได้อ่ะ ต้องตามว่ะ เนี่ย เพื่อนหมีเราตายแล้วอ่ะ ก็ขึ้นไม่ได้ว่ะ เนี่ยพอกลับแล้วจะตายเหมือนกัน เออ งงเว้ย ไม่เข้าใจว่ะ โอ้ เจอกันต่อไปคลิปหน้าเถอะฮะ โหดร้ายซาดิสจริงๆ ขอบคุณในการรับชมนะฮะ เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ